เกษตรกรออนไลน์ PODCAST สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโก้นนทวัฒน์ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับในเรื่องของ PODCAST นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของภาคปศุสัตว์ แล้วก็ภาคประมงนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมจะพูดหลักๆก็คือในเรื่องของการยิงโฆษณาออนไลน์เนี่ยกับคนที่เขาเลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงปลาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเรามามองนะครับถึงคนที่ใช้งานตัวโซเชียลมีเดียในปัจจุบันตัวหลักๆเนี่ยก็คือตัวของ Facebook ละกันนะครับ ซึ่งการทำการตลาดเนี่ยบน Facebook เนี่ยในปัจจุบันนะครับก็เป็นที่นิยมค่อนข้างมาก หลายคนก็มองว่าการที่เราเนี่ยเข้ามาสร้างเพจ Facebook ให้กับร้านแล้วตั้งใจที่จะยิงขายสินค้าของร้านนะครับ ให้ไปตรงกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้จากการตั้งค่าโดยทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าเรากลับมามองอีกภาพภาพหนึ่งนะครับว่ากลุ่มคนที่ใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ โดยเฉพาะตัวของ Facebook เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ราวๆห้าสิบล้านคน ฟังตัวเลขไม่ผิดนะครับ ห้าสิบล้านคน แต่ว่าคนที่เขาเลี้ยงหมูในปัจจุบันในส่วนของประเทศไทยเราเนี่ยก็มีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนเท่านั้นเอง อ่าถ้าไปมองในส่วนของภาคปศุสัตว์ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นวัวนมเนี่ยก็มีราวๆ สองหมื่นห้าพัน คน แล้วเราจะยิงโฆษณาครับไปหาคนที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนที่เลี้ยงหมูได้อย่างไร แล้วเราจะยิงโฆษณาไปหากลุ่มคนที่เลี้ยงวัวนมนะครับจำนวน สองหมื่นห้าพัน คนเนี่ยได้อย่างไร สิ่งที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือว่าการยิงโฆษณาเนี่ยที่ถูกวิธีเนี่ยนะครับ เราควรที่จะต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดการสูญเสียงบประมาณไปกับการยิงโฆษณาเนี่ยไปอย่างมหาศาล พูดง่ายๆก็คล้ายกับว่าเราเอาเงินของเราเนี่ยไปทิ้ง โยนทิ้ง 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 แต่ว่าถ้าใครมีบัดเจ็ตนะครับ หรืองบประมาณในการยิงโฆษณาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ อันเนี้ยเราไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะใช้ งบประมาณของคุณเนี่ยในการยิงโฆษณาเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็สรุปมา ห้า ข้อคร่าวๆนะครับ ที่เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนที่เราจะต้องทำการยิงโฆษณาไปนะครับ หากลุ่มคนเหล่านี้ฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราต้องใช้ฐานข้อมูลลูกค้าที่เรามีเนี่ยให้ถูกต้อง หลายๆ ครั้งนะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะมองหากลุ่มลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้กลับมาดูข้อมูลนะครับ ลูกค้านะครับจากในอดีตนะครับ ลูกค้าปัจจุบันเดิมๆนะครับ การที่เรามีข้อมูลของลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือที่อยู่นะครับ รู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนี้นะครับอำเภอนี้หรือว่าตำบลนี้ หรือในกลุ่มของอำเภอนี้นะครับ ของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยมีการเลี้ยงวัวนมกันมากมายเลย หรือเลี้ยงหมูกันเยอะ หรือถ้าเป็นในส่วนของบริเวณที่ติดแหล่งน้ำหรือแม่น้ำสายใหญ่ ๆ ที่มีการเลี้ยงปลากระชังเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปโฟกัสนะครับ เข้าไปปักหมุดนะครับ เพื่อที่จะทำการยิงนะครับ โฆษณาต่างๆของเราเพื่อที่จะขายสินค้าออนไลน์เนี่ยไปที่ตำบลนั้นนะครับ หรือพื้นที่ตรงนั้นได้ สามารถที่จะกำหนดระยะได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะยิงหาคนกลุ่มนี้เนี่ยในระยะกี่กิโลเมตร แต่ยิ่งไปกว่านั้นฮะการที่เรามีฐานข้อมูลลูกค้าในมือเราเช่นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่านะครับ ด้านหลังบ้านนะครับของตัว Business Facebook เนี่ยได้นะครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้ถ้าเราเอาข้อมูลป้อนไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปตามหานะครับว่าคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์เนี้ยเล่น Facebook ตัวไหนนะครับ แล้วทุกๆ ครั้งที่เราได้มีการยิงโฆษณาเพื่อขายสินค้าออนไลน์ไปเนี่ยมันก็จะไป match นะครับกับกลุ่มลูกค้าที่เล่น Facebook ตรงนี้ให้ และมากไปกว่านั้นก็ยังสามารถที่จะขยายฐานลูกค้าโดยใช้รูปแบบของการ Look Alike ได้อีก ข้อที่สองนะครับ เราต้องดูความเป็นไปได้ของพื้นที่การขายของเรานะครับ แล้วก็จะต้องอยู่ในเขตที่จะส่งได้ด้วย หลายครั้งนะครับ ทุกคนต้องการที่จะทำการโปรโมทเพจนะครับ ให้มันกระจายไปทั่วหรือต้องการยอด follower เยอะๆนะครับ ยอดไลค์นะครับไม่ใช่ยอดขายนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ การที่เรานะครับจะยิงขายสินค้าเนี่ยเราก็จะต้องกลับมาดูนะครับว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยคืออะไรนะครับ รูปแบบของการจัดส่งความสลับซับซ้อนของการจัดส่งสินค้าเนี่ยมันมากน้อยเพียงไรหากคุณขายสินค้าที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ อย่างเช่นตัวอาหารสัตว์นะครับ หรือว่าเป็นพวกกลุ่มปุ๋ยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องดูว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยมันอยู่ในเขตที่เราจัดส่งได้หรือไม่นะครับ หรือมันคุ้มนะครับกับการลงทุนการขนส่งไปหาลูกค้าหรือไม่อย่างไร ข้อที่สามนะครับก็คือในเรื่องของโครงสร้างราคา เรานะครับต้องตั้งราคาในจุดที่ลูกค้าจ่ายไหว นะครับทำไมผมถึงใช้คำว่าลูกค้าจ่ายไว การที่เราตั้งราคาขึ้นมาเนี่ยนะครับบนโลกออนไลน์เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะขายสินค้าที่มันแพงจนเกินไป แล้วก็ไม่ควรที่จะขายถูกจนเกินไป มันจะต้องมีกำไรในระดับหนึ่งนะครับอย่าลืมว่าต้นทุนของสินค้าของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ต้นทุนที่เราไปซื้อมานะครับแล้วก็ขายออกไปเพียงอย่างเดียวแล้วนะครับมันยังมีต้นทุนแฝงของการที่เรามาทำโฆษณาด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะบวกไปกับต้นทุนนะครับของการขายสินค้าในแต่ละตัว ถ้ามีในเรื่องของต้นทุนของการขนส่งเข้ามาอีกเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการกำหนดโครงสร้างราคาของเราเนี่ยให้ดีให้ชัดตั้งแต่แรก ข้อที่สี่นะครับอย่ามัวแต่หาลูกค้าใหม่จนลืมฐานลูกค้าเดิม หลายคนนะครับติดกับของการที่ทำโฆษณาออนไลน์นะครับจน มัวแต่หาลูกค้าใหม่เข้ามาถึงที่ร้านนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับมีการขายสินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำโฆษณาใหม่ๆหรือทำโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ได้มีการยิงโฆษณาไป ตรงนี้ผมก็จะพูดว่าลูกค้าเดิมเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยมียอดขายได้อย่างต่อเนื่องและอีกมุมนึงนะครับหากลูกค้าเดิมของเราเนี่ยได้มีการขยายนะครับเราก็จะสามารถที่จะเติบโตไปกับฐานลูกค้าเดิมของเราได้สิ่งที่เราจะต้องรักษานะครับให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าเดิม กลุ่มลูกค้ารายใหม่ที่เราหามาได้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูว่าลูกค้าเดิมของเราเนี่ยเป็นลูกค้าในระดับไหนหากมีการซื้อสินค้าของเราไปขายต่อนะครับบางทีเนี่ยการที่เรายกยอดของลูกค้าใหม่เนี่ยให้ไปซื้อกับลูกค้าเดิมที่อยู่ในเขตการขายของเขา ก็จะสามารถสร้างรูปแบบการขายสินค้าที่ยั่งยืนต่อไปได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า เราจะต้องสร้างบรรยากาศให้ดูใกล้ชิดกันไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องโพสต์ขายสินค้าแต่เพียงอย่างเดียวถึงเวลาก็ โพสต์สินค้าที่ร้านนะครับแจ้งราคาแจ้งเบอร์โทรติดต่อแจ้งโปรโมชั่นต่างๆนะครับแต่ การอยู่บนโลกออนไลน์ของเราเนี่ยเราต้องเน้นขายความพิเศษ แล้วก็ความห่วงใยนะครับความห่วงใยในเรื่องของโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับหรือว่าโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนสถานการณ์ดินฟ้าอากาศต่างๆนะครับกลุ่มคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยที่ได้ทำการติดตามเพจนะครับหรือเข้าไปอยู่ใน ecosystem ออนไลน์ต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Instagram นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Facebook Messenger หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว Line Official Account เองเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เขารู้นะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้หายไปนะครับมีความเป็นห่วงนะครับเป็นใยเขาอยู่เสมอ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ ห้า ข้อนะครับในเรื่องของการยิงโฆษณากับคนเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับกับ ห้า ข้อนะครับที่ผมได้พูดไปข้างต้น สวัสดีครับ